สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone มาเด้อค่ะ กินข้าวนำสาวบนพี่น้องค่ะสาวบนเฮ็ดผัดกะเพรากุ้งพี่น้องค่ะคืดยากสนอกก็เลยมีกุ้งเหลือติดอยู่ในตู้เย็นก็เลยเฮ็ดผัดกะเพราซะพี่น้องค่ะผัดกะเพรากุ้งพี่น้องพี่ยั่วๆมาเด้อมาเด้อไข่ดาวสองฟองพี่น้องค่ะทำเองอร่อยเองกินเองแซ่บๆทุกคนมานะคะ กินนำสาวบนนะจ๊ะเด้อผักกับก็มีแตงกวาเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็มักมักเล่นพี่น้องค่ะเด็กมะเขือเทศมักเล่นสาบนเหยาะเกลือหน่อยหนึงได้มีรสชาติเค็มๆหน่อยหนึงใส่ผักเนาะพี่น้องค่ะเหยาะเกลือใส่ผัก ก่อนจะกินสาวบนก็ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับกำลังใจที่มอบให้ช่องน้อยๆของสาวบนนะคะเนาะบ่ว่าจะเป็นกด Subscribe หรือว่ารับชมให้หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆเนาะพี่น้องค่ะสาวบนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่เมตตาช่องน้อยๆของสาวบนนะคะเนาะถ้าพี่น้องก็หวังว่าทุกๆท่าน ถ้าบ่เบื่อสาวบนก็ได้โปรดมาเบิ่งให้สาวบนในเด้อนะจ๊ะเนาะก็ก่อนจะกินก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่มอบให้ช่องน้อยๆของสาวบนมาพี่น้องค่ะมากินนำสาวบนพี่น้องค่ะบัดทีนี้ลุยลงมือมาทอดไข่ดาวสองฟองพี่น้องค่ะหิวข้าวแห้งพี่น้องมาเด้อยั่วๆนำกันพี่น้องค่ะ <coughs> แซ่บพี่น้องค่ะอืมพริกกระเด็นใส่มือออกฮอนพี่น้องค่ะสาวบนตำมักเผ็ดอืมแซ่บพี่น้องอืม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 แซ่บพี่น้องใบกะเพราอืมอืมใส่ข้าวโพดอ่อนใส่มะกันแครอทพี่น้องค่ะอืมแซ่บอืมมักเล่นพี่น้องค่ะอืม อืมใบกะเพราพี่น้องแต่บนบ่ได้เด็ดเป็นใบใส่ ใส่เป็นกิ่งเลย หิวข้าวแห้งพี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บตัวละคนแล้วย่องฝีมือเจ้าของอีก <laughs> อืม ขออนุญาตใส่มือเลยเนาะพี่น้องค่ะ อืม อืมไข่ดาว ฮ้อนๆอยู่พี่น้องค่ะ อืม อืม มะแครอทข้าวโพดอ่อนพี่น้อง อืม อืม ไข่ดาวพี่น้องค่ะ ฮ้อนๆอยู่เลยอืม อืม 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 กุ้งพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ อืม อืม สมชื่อกะเพราถาดพี่น้องคะ <laughs> เต็มใส่ถาดเต็มถาดเลยทั้งข้าวทั้ง ผัดกะเพราไข่ดาวผักกับนะพี่น้องคะ อืม มักแตงพี่น้องค่ะ อืม เอาเกลือโรยหน่อยหนึ่งเค็มๆจักหน่อย อืม กุ้งพี่น้อง อืม อืม มา การันตีความอร่อยด้วยการดูดนิ้ว <laughs> แก้เผ็ดพี่น้องค่ะ น้ำโค้กเย็นๆพี่น้องค่ะ อืม อืม ชื่นใจพี่น้องคะ กินต่อ อืม อืม ไข่แดงพี่น้องคะ อืม แซ่บ อืม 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 มักกะลีอ่อนพี่น้อง อืม แซ่บ มักแครอทพี่น้อง อืม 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 เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องค่ะ อืม อืม กุ้งพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม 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 บ่เฮ็ดสุกเกินไปพี่น้องพอดีเนื้อกำลังเด้งๆอยู่จึงแซ่บ อืม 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 มักเล่นพี่น้อง อืม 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 เอาแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวบนก็สิได้ ลาพ่อแม่พี่น้องไปกันเนาะ สาวบนจะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกทีเนาะพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกท่านมากๆท่านบ่มี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจสาวบนก็ มาบ่ฮอดนี้เนาะพี่น้องค่ะสาวบนก็สิสู้ต่อไปเรื่อยๆนะ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านได้โปรดเป็นกำลังใจให้สาวบนด้วยเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาเบิ่งให้แล้วก็ได้โปรดกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของสาวบนแน่นอนแต่นอทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เมตตาสาวบนนะคะเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน